ตัวนี้ก็จะเป็นการปาดโค้งลูกสูบนะครับ ปาดเสร็จแล้วอันนี้เป็นลูกสมาร์ทนะครับ นี่นะครับแล้วก็เราก็จะมาเก็บตรงมุมด้วยกระดาษทรายนะครับ แล้วก็เตรียมส่งลูกค้าได้เลยนะครับหลบวาล์วเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ